ฮ่าฮ่า
สวัสดีครับ มาหลายคนกำลัง
โหมาก็เพลงเก่าเลยเธอแป๊บเดี๋ยวบอ
รอกันอยู่นะครับกับ เฟซบุ๊ก Live ของเรานะครับ ซึ่งแน่นอนครับผมน้องเบล
วันนี้นะงงแด้
ถูกต้องนะครับก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าเป็นศิลปินที่แฟนคลับนะครับกำลังรอกันอยู่
ใช่เยอะมาก
แน่นอนนะครับว่า
ว่า
กลับมาคราวนี้เนี่ยเขาต้องมีซิงเกิลใหม่มาฝากกัน
อ่าถูกต้อง
ซึ่งซิงเกิลนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะย้อนกลับไปที่ยุค แปดสิบ เก้าสิบ น้องเบล
อ่า
และแน่นอนนะครับว่าจะมาในรูปแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะฮะ
ใช่แล้ว
อะไรเลยจ๊ะยังจะทำไปแล้ว อีกหนึ่งเพลง
อีกหนึ่งเพลงหนึ่งเพลง
ถูกต้อง มานะฮะ ก็ใครมีคำถามอะไรนะครับก็สามารถที่จะเขียนไว้ใต้ Facebook Live ของเราได้ใช่ไหม
ถูกต้องแล้วค่ะเดี๋ยวคุณหลวงเราจะกลับมาหานะคะ
ถูกต้องนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะฮะกลับมาคราวนี้
ค่ะ น่ารัก
เสียมาก
ใช่แล้วก็แบบว่าได้ดู เอ็ม วี แล้วเมื่อคืนนี้ปล่อยมาปุ๊บโบรีบกดเข้าไปดูเลยแล้วก็แบบตอนดู
อืม
teaser ไงก็มีความรู้สึกโห
อืม
ดีอะ production ดีมากแล้วเข้าไปดูแบบโอ้ดี
เป็นแบบ
เป็นสีสี
ย้อนยุคกลับไปมีความเป็นสีสันมากขึ้น
ใช่ ใช่ถูกต้อง
นะฮะแล้วก็ เราเจอตัวจริงตะกี้รู้สึกว่าแบบ Korea style
อ่าแล้วพี่ปอยเป็นสไตล์ไหนคะ
มาก ดูดี วันนี้พี่ก็จะมาในลุคแบบว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าแบบอืม oriental มีความ
เสียสไตล์ก็พูดมา
มีความเป็น contemporary
ไม่ไม่ตัวเองอะเป็นเสียสไตล์ก็พูดมา
ดูจากสีจะข่มสีเป็นโทนโทนทึม
ใช่แล้วก็มีตัดสีด้วย
นะครับ ใช่ตัดสีด้วย
เส้นสร้อยทองที่ไปกระชากใครมา
เป็นสร้อยนะฮะก็อันนี้ยืมเวไทเทเนียมมานะครับแล้วก็เพิ่มความแบบ
อืม
เข้มแข็งแข็งแรงมากขึ้นด้วยเสื้อแบบ
ไม่เก็บตังค์เหรอเนี่ย
ลายทหารแล้วก็มีแบบเขาเรียกว่า layer
อ๋อมี layer มีเขาเรียกว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆมี accessory ตรงนี้นะคะ
ถูกต้องนะฮะเวลาแบบไปตกทองเนี่ยเราก็แบบปุ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย
อืม ใช่แล้วก็เดินออกมาโดยไม่มีใครรู้
ถูกต้องนะฮะ
อะไรนะ
อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่อยากมีคำถามอะไรเนี่ยนะครับก็เขียนเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้
ต้องแบ่งค่ะ
เรามา cover เพลงของเขารอก่อนดีกว่าครับ
เพลงอะไรอ่ะ
เปิด ตัวนะครับสำหรับมือกีตาร์วงปอยเปกของเราตอนนี้ก็กลับมาแล้วครับน้องต้นสเตโค
ต้นเตะคอยไม่รู้เรื่องเลยนะว่าต้องทำอะไรอ่ะจริงๆแล้ว
ทำไมมันต้องยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
เอองั้น
มานั่ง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 
พี่บอยนั่งกลางดีกว่าพี่บอยนั่งกลางดีกว่า
โอเคนะฮะมา โอเค
ระหว่างนี้รอเป๊กนะ
สักเพลงหนึ่งกันแล้วกันตอนนี้ฟังตัวปลอมไปไปก่อนนะครับฟังพี่เป๊กไปก่อน
พี่แป๊ก
แล้วเดี๋ยวเข้าไปฟังพี่เป๊กอีกรอบหนึ่งนะฮะ
โอเคค่ะ
อ่ะมาเปิดมาเพลงหนึ่งครับผมน้องต้นครับเพลงอ่า
ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้ดีกว่าเนาะ คำที่เธอบอกรักกันมากมาย เป็นเพียงสัญญา จำมันคงจะรักกันจนกว่า ฟ้าดินมาลาย เป็นแค่คำหวาน ทำให้ชวนฝัน
เติมรักกันเรื่อยไป
ต จากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไรไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร
ทีมงานกำลังเดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด Oh no
แล้วทีมงานก็กินไก่กินไก่เนี่ย
เป๊ก <laughs> ตบมือกับเป๊กผลิตโชคครับผ
โอ้
ม
มา มานั่งมานั่งมา
ขอบคุณน้องต้นด้วยนะครับเป๊กนั่งตรงนี้ลูก
ครับพี่
มาเลยนะครับเป๊กกินอะไรอ่ะเต็มปากเต็มคำขอกินบ้างได้ไหมหิว
หนึ่งนะหนึ่งนาทีสามสิบวิ
คนซองนะ
หนึ่งนาทีสามสิบวินาที
yes
โอเคอ่ะให้เบอ่ะให้เบลวะ
เอ้ยเป๊กเป๊กให้เป๊กให้เป๊ก
ให้เป๊กทักทายทาง Facebook Live ก่อนซึ่งตอนนี้คนดูอยู่เป็นแสนเลยนะ
ว้าว
ถูกนะครับก่อนที่เราจะเจอกันทางหน้าใหม่
ครับผม สวัสดีครับผมชื่อผลิตโชคครับ
ครับนะฮะนามสกุลอะไรอ่ะ
อะไร
อายนบุตรครับ
อายนะบุตร
เกิดเกิดเมื่อไหร่วันเดือนปีเกิดตกฟาก
วันที่เก้าเดือนสิงหาสองเจ็ดครับตอนนี้
เกิดสองเฮ้ยไม่เกิดสองเจ็ดเหรอ
ใช่เป็นพี่เบล
ก็ อ่อนกว่าพี่สามปีเองอะสิ
พี่บอยสองศูนย์
ตอนนี้เขาจะเป็นพ่ออยู่แล้วเนี่ย
อุ้ยไว้ เอ อาร์ ด้วยยังอยู่อีกเหรอพี่
ใจร้ายมาก
เดี๋ยวไปคุยกันตรงนู้นดีกว่าครับ
ใช่แล้วห้าสิบวิ
หนึ่งนาที
มา
หนึ่ง
อ้าว
จ้ะเดี๋ยวพี่ไปเอาไมค์ออกมา
ดึงไมค์ออกมาได้เลยนะคะ
ไม่ออกมาได้เลยเป็ก
เพราะมันจะเบา
เออ โอ๊ยแล้วนี่คืออะไรนี่ เดี๋ยวนะต้องกลับมานั่งที่เดิมที่ตอน ซ่า
ต้องบอกว่า Facebook Live ของเราตอนนี้เนี่ยคึกคักมากๆเลยนะน้องเบลเนาะ
ถูกต้องค่ะ ใครยังไม่ตกเทรนด์นะคะ เข้ามาเลยดีกว่า เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Virgin HitZ ค่ะ วันนี้ตอนนี้ใครอยู่กับเรานะพี่บอย
แน่นอนครับผมเป๊ก ผลิตโชคครับเย้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่บอยสวัสดีครับเบล
ม
เบลกับน้องเป๊กนี่รู้จักกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่
เป็นเพื่อนสนิท
ได้ข่าวว่าเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยเนาะ
เด็กเลยครับ
โหถ้าเป็นพี่นะเป๊กนะพี่เลิกคบ
ฮะ แป๊กอย่าไปฟังเขาคนนั้นเขาเป็นคนใจร้ายคนหนึ่ง
ล้อเล่น
เออ
อ้าวมาหายหน้าหายตาไปนานมากในเรื่องของซิงเกิล
ครับผม
ตอนนี้กลับมาแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็กลับมาแล้วครับ
มากลับมาคราวนี้มีอะไรใหม่ๆมาฝากแฟนคลับต้องบอกว่าตอนนี้ เอฟ ซี เยอะมากจริง
ใช่ครับก็ เอ่อเพลงนี้เนี่ยก็เหมือนแบบอยากจะแต่งอะไรแบบเหมือนสื่อสารกับแฟน
อ่าฮะ
อืม
ๆใช่ ก็เลยเลยร่วมมือกันนะครับกับพี่ตุลนภัสเม้นคุณป้า
อ่าอ่าเห็นภาพอยู่เห็นภาพเบื้องหลังอยู่
ว้าว
ใช่ แล้วก็มีพี่โน้ตยักษ์แลบ
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็มีน้องอายานินที่เป็น
อืม
อ่า
นักร้องแบบอินดี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็สามคนนี้ก็จะร้อนๆ
หลอนหลอน เออถูก
<laughs> เขาสามคนนี้ก็จะช่วยกันทำครับ
เออ
sound มันก็จะเป็นอะไรที่ ย้อนยุคนิดหน่อย มันจะมีบรรยากาศของความเป็นแบบ เก้าสิบ
อ่าฮะ
อ่าย้อนกลับไปที่ยุคแบบว่าแปดสิบ
แปดสิบนะ
เก้าสิบอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ เป็นเพลงเหมือนที่เราเติบโตมาแล้วแล้วแบบเราคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมชื่อเพลงว่าอะไรครับผมน้องเป๊กฮะ
ชื่อเพลงโทษที่เอาแต่ใจครับ
โทษที่เอาแต่ใจ
ครับผม
อ่า
มีวงเล็บนิดหน่อยว่า sorry
sorry
อ่า yeah
ทำไมมันถึงเป็นเป็นคำนี้อะเป๊กทำไมถึงใช้คำว่าโทษที่เอาแต่ใจ
โทษที่เอาแต่ใจเหรอ
มันมันพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ล่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าเอ่อบางทีเวลาที่เราทะเลาะกันเนี่ยเอ่อ พอ อันนี้ออก
อ่าเป๊กเป๊กดึงแมวมานิดหนึ่งก็ได้โอเค
อ่าอ่า
ครับผม
อ่าไกลนิดนึงโอเคว่ามาเลย
เวลาที่เราทะเลาะกันอะไรเงี้ยครับต่างคนต่างมีมุมมองของตัวเอง เอ๊ะฉันผิด เธอผิด
อืม
ฉันไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆในฝ่ายแบบผู้ชายอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
มักจะโดนบอกว่าเธอเปลี่ยนไป
อ๋
อ๋อ
เธอเปลี่ยนไป
อ
แต่ฉันอะจริงๆฉันไม่ได้เปลี่ยนไปซะหน่อย
อ่า
เธอแหละคิดมากไปเอง
อ๋อ
นั่นไง
คือ ฉันแค่เป็นตัวของตัวเองอย่างแบบเนี้ย
อืม
แบบเหมือนเดิมฉันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า อ่ะลองไปฟังดูก่อนไหมว่าที่น้องเป๊กพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันบ้าง
นึกออกไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่า โทษที่เอาแต่ใจครับ sorry จากเป๊กผลิตโชคครับผม
On ninety-five point five.
เย็บเรียบเรียบเย่เย่เย่อ่ะมา
ชอบอ่ะ หมดลูก
ดีไหม
ดีชอบชอบ art มาก art direction ดีมากชอบภาพปกมากโคตรดี
ย่า โอเค วันนี้เนี่ยแต่งตัวมาต้อนรับเป๊กด้วยสไตล์แบบ Bruno Mars นะฮะ
Bruno Mars
หน้าก็เหมือนนะนี่
สวัสดี เอ อาร์ด้วยนะครับยังดูนะพี่เนาะ
ยังยังไม่ตายครับ
อ่ะมา เฮ้ยขอดูรหัสหน่อยได้ไหมรหัสอะไรอ่ะ อ่ะมาคุยกันถึงเรื่องของอ่ากระแสตอบรับนิดนึงกันแล้วกันเพราะว่าตอนนี้โอ้โหแบบแฟนคลับเยอะมากจริงๆ
เป็นเป็นไร อืม
เขาได้ฟังกันกันบ้างหรือยังหรือไม่ได้ฟังเลยฟังที่นี่ที่แรก
ก็รู้สึกว่าจะได้ฟังเป็นเมื่อวานนะครับเมื่อ
อืม
อืม
วานจะมีงานแถลงข่าวเปิดตัวไป
อ่า
ว้าว
ครับก็ก็จะมีแฟนๆมาเชียร์ให้กำลังใจกันเยอะเลยครับเป็นจำนวนมากอะไรเงี้ยแล้วก็จะมาชมพร้อมๆกันนะครับ
อืม อ่า
โอ้ห้างแตกไหมห้างแตกไหม
แตกอยู่เหมือนกัน
แตกอยู่เหมือนกัน
โอ้ตาย
แต่ว่า ยังมีที่เหลือสำหรับทุกคนเลยนะครับ ถ้าเกิดใครยังอยากจะมา
อืม
เป็นเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราอะไรเงี้ย
ครับ
อ่า
ก็เชิญได้เลยครับ ยังมีพื้นที่เยอะเลยแตกได้อีก
อ่า ใช่ยังแตกได้อีกยังยัง มารีนนท์ยังไม่แตกเลย
ยังไม่เคยแตกเลย
อ่าอืมข้างล่างก็เยอะอยู่
อยากลองไหม
ข้างล่างก็เยอะอยู่ข้างล่างนี่ทีมงานบอกว่ากำลังจะแตกแล้วอีกแป๊บเดียว อยากลองข้างล่างเยอะ
ครับ อ่ะโอเคนะครับทิ้งห่างจากการออกซิงเกิลมานี่นี่กี่
ประมาณสามปี
กี่ สามปี
หู
อันอันล่าสุดคืออันที่เป็นอีกา
อีกา
แวว
ควัน
ใช่
ตาแววตา
เออ
ควันควันอีกาอีกา
เออเออ
อ่าใช
แววตา
่
อยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่น
เออเออ
ถูกต้อง ตอนนั้นก็มาแบบแทนแทนแบบ look แบบเป็น beach boy
เออเป็นบีชวย
ใช่
ครับกลับมาคราวนี้ก็แบบ Korea เบาๆอ่าฮะอ่า
เครียดเบาๆครับ
คิดว่าต้องอยู่ใน feeling แบบแบบไหนถึงจะฟัง
อ่า bless you
โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรพี่ฉีดน้ำหอมมาแล้ว <laughs>
ขอโทษครับ
ต้องอยู่ใน feeling แบบไหนถึงต้องแบบฟังแล้วมันอินแล้วอยากแชร์ไปตามตาม Facebook หรือว่าอิน
อะไร
Instagram หรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆเพลงเพลงเนี้ย
อะไรนะครับ ถามอะไรนะ อ่า
ต้องอยู่ในอารมณ์แบบไหนถึงจะแบบ
อยู่ไหนก็ได้แล้วแหละตอนนี้เห็นบ้านแค่นี้ก็
คืออารมณ์ประมาณว่าแบบบอกแฟนอะว่าแบบเฮ้ยเราจะไปทะเลาะกันทำไมเสียเวลา
เออ
คือเราแบบ
มันใช้เวลาไหมมันเออ
ยัง มันใช้เวลาไหมอะเราก็จะพอเอ่อทะเลาะกันไปก็ต้องมาง้อกันอีก
สานสัมพันธ์นะ
เสียเวลาจะตายอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเรามาปรับความเข้าใจฉันก็
เออเออ เออ
อู้
เป็นของฉันอย่างนี้อยู่แล้ว
อู้ อู้ ยะ
เออ
ไม่เคยเปลี่ยนหรอกเธอคิดมากไปเองบางทีเราก็อาจจะไม่ได้บอกรักทุกวันแต่มันไม่ได้อยู่ที่
เออ
คำพูดอย่างเดียวมันอยู่ที่การกระทำนะ
เออ อ๋อ แล้วคนนั้นน่ะการกระทำไหวปะนี่
คือชอบชอบ ชอบการแบบ ฟังแล้วมันดีดนิ้วตามแล้วมันดูเต็งอะดูแพงดูเท่ดูแบบดู cool อะ
ดูแพงไหม ถ้าอยากจะดูแพงก็ต้องขึ้นท่า
ท่าเต้นพี่บอย เต้นอะไร
ท่าไหนครับผมเป๊กฮะ
อ่ะลุกอ่ะช่วยช่วยช่วยอ่ะ อ่ะทุกคน
อ๋อยังไม่จบนะฮะ
ได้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 มันเป็นเบรกดาวเบาๆเบรกดาวเบา
อะไรครับ
ๆนี่คือแบบแขนทำไมเหรอวะ ไอ้เป๊ก
ดูแพงนะ
ดูแพง
ท่านี้ เราถ่ายรายการ Hits Karaoke ชั้น ยี่สิบสาม มา แล้วก็ให้เป๊กได้ได้
ใช่ ห้าสิบวิ
ได้สอนท่าเต้นที่คิดว่าแบบ cool ที่สุดนะฮะ
แพงๆหน่อย
อ่า
ก็ได้เป็นท่านั้นซึ่งเป็นท่าที่พี่อ่ะเป็น
เต้น
เป็น inspire ให้กับเป๊ก
เธอเข้าใจหรือเปล่าว่าเป๊กเต้นเราอาจจะแพงไง
ครับ
อืม
แต่เราเต้นแล้วมันเป็นยังไงล่ะ
อืมฉันไม่สนใจเพราะหน้าฉันแพงมาก
กี่โมงขายของเร็ว
โอ้ เดี๋ยวเราคุยถึง เอ็ม วี กัน
พี่บอยขอตัวก่อน
อ่ะ
ฟังครั้งแรกร้องตามได้เลยอ่ะ
เออน่ารักดี
แบบฮูฮูฮูสร้างสัมพันธ์น่ะอีกคำหนึ่งอะไรนะเป๊กนะ
ฮูฮูฮู ฮู
งองอกันเอ
งองอกันงอ
อ
อย่า
งอกัน
อ่ะงองอกันนะฮะ
งองอกัน
อู้
อ้าว
ฮู
อู้
อ้าว
ฮู
อู้
อ้าว
ฮูฮูฮ
สร้างสัมพันธ์น่ะ
เอององอเอาตอนนี้เข้ามาดูดีกว่านะคะ
ู
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เวอร์จินฮิต ค่ะเป๊กเต้นใหญ่แล้วค่ะ
เป๊กได้เต้นได้เต็มมากเลยอ่ะ
ครับ
เออเริ่มกลัวแนวนี้
ขอซื้อเลยอ่ะขอซื้อท่านี้ของพี่พี่บอยจะไปเต้นกับเพื่อนๆ
ได้ได้ ซิงเกิลหน้าเนี่ยพี่อนุญาตให้เอาท่านี้ไปแบบว่าเป็นเพลงประกอบในการใช่ถูกต้องอ่ะ
เต้นได้ เป็น choreograph เออ
ได้ไหม
เดี๋ยวขอบคุณกันดีกว่าเดี๋ยวขอบคุณก่อน
ขอบคุณมากๆนะคะ Hits พี เอ็ม เต็มๆปังๆในชั่วโมงนี้ค่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู Amon Prestige ค่ะบนถนนรัชดาภิเษกแล้วก็ชั้นสอง Future Park รังสิตด้วย
เป๊ก เอ็มวี
ครับ
เป๊กมาใกล้ไมค์หน่อยลูกเร็วอ่ะมา เอ็ม วี แล้วครับออกมาในลักษณะแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็เพลงนี้เราก็
ใกล้ไมค์อีกครับเป๊ก อันนั้นใกล้ไปครับเป๊ก
อ่ะ
ใกล้ไปเหรอครับ
อ่ะโอเคมา
อ่าเอ็ม วีเป็นยังไงบ้างเป๊ก
เอ็ม วี เหรอครับ
เออ
ก็เพิ่ง on air ไปเมื่อคืน
อ่
เออ
อืม
า
เรื่องราวที่มันเล่าถึงเนี่ยมันมันยังไงเหมือนกับเนื้อเพลงอะไรยังไงหรือเปล่า
ใช่ คือจริงๆ แล้วเราก็จะมีนางเอกคนหนึ่งนะครับแต่ว่าแบบว่าให้นาง
อ่าฮะ บ๊อบบ๊อบแบมแบม
วับวับแวมแวม
อืมเซ็กซี่เบา
อืม
เซ็กซี่เบาๆ ใช่เลย
อ่า
เอ็ม วี ตัวนี้เนี่ยผมเอ่อปรึกษากับทางแกรมมี่เวลาว่า เอ้ยอยากจะได้เป็นอะไรที่มันสดใสสดใสหน่อย
ๆอืม
ใช่ไม่อยากให้มัน เป็นอะไรที่ขุ่นมัวเหมือนสมัยก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อ่า
อืม
เลยจัดมาให้แบบนี้ น่ารักมากๆครับ
ครับ
อยากให้ทุกคนไปชมกันนะพี่
โอเคพูดแค่นี้พอนะครับจะได้แบบล่อให้คนเข้าไปแบบคลิกดูเออเพ่ราะว่าการันตีเลยว่าสีสวย
ใช ฝากเลย
ถูก
แล้วชอบเสื้อผ้าหน้าผมเป๊กใน เอ็ม วี มากจริงๆนะครับนะฮะแล้วดูได้ที่ไหนอะครับเป๊ก
นะ โอ้โห YouTube เลยครับ YouTube เข้าไป search ใน YouTube
อืม
มีขึ้นเลยครับ
เรียบร้อยเลยเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะโอเคครับผมนะฮะมาฝากถึงแฟนคลับนิดนึงซึ่งต้องบอกว่าเยอะมากเลยเบลเนาะ
อ่ะถูกต้องแล้วค่ะ
อยากบอกอะไรกับแฟนคลับที่แบบว่าโอ้โหตามให้กำลังใจกันเป็นเป๊กห้างแตกตอนนี้เลย
ครับก็เออ เราก็เจอกันอยู่บ่อยๆทุกวันเลยนะครับก็จริงๆก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ
อืม
ทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าเออ ก็รักทุกคนนะครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เอ่อเข้ามาในชีวิตของเรา แล้วก็มา support เราแล้วก็
อืม
ครับผม
ไม่ไม่ทิ้งเราไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับผม
ก็ขอบคุณมากๆดีใจสุดๆครับ
อ่าเพราะว่าเป๊กน่ารักไงแบบเจอเป๊กทุกทุกครั้งจะรู้สึกว่าเขาแบบน่ารักกับเราแล้วก็รักเขาคืนอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้น
น่ารักน่ารักใช่ แม่หนูรักมาก
ถ้าเกิดว่ารักเป๊กก็อย่าลืม request เพลงนี้มาด้วยนะโทษที่เอาแต่ใจ
ใช่ครับ
ซิงเกิลใหม่จากเป๊กผลิตโชคนะครับมีผลงานใหม่ๆมาฝากพี่บอยกับน้องเบลอีกนะ
ยินดีครับ
อย่าทิ้งกันไปนานนะคิดถึง miss you
Miss you
Miss you
โอเค thank you วันนี้ขอบคุณมากๆครับเป๊กผลิตโชคครัับ
too ขอบคุณคร บ
นี่ถึงแตกมาก
การทำงานที่สนุกสนานร่าเริงบันเทิงใจมากๆโอเค
เดี๋ยวดูให้แป๊บนึง
อยากให้เป๊กเต้นท่าเมื่อสักครู่อีกรอบหนึ่งครับพอแล้วนะครับน้องเป๊กหมอนรองกระดูกจะพังแล้วนะฮะ
อ๋อ
แป๊บนึงโทษนะคะ
คือ เราจะเราจะให้เป๊กเนี่ยสอนพี่บอยด้วยตะกี้เป๊กก็บอกให้ดีดนิ้วแบบให้ดูหล่อดูแพงดูดูมีราคาเนาะ
ดูมีราคาหน่อย
เพลงนี้ไม่มีอะไรมากใช่ไหมแค่แบบดีดนิ้วยังไงก็ได้ให้ตัวเองอะดูแบบดูแมนเนาะ
ดูใช่
ดูแมนแมนเซอร์เซอร์ขับฟอร์จูเนอร์แล้วก็มีแฟนเป็นแอร์อย่างเงี้ยเนาะ
โอ้
เฮ้ยเป๊กพี่ลืมบอกเรื่องหนึ่งไปซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆเบลก็รู้แล้วนะเบลเนาะ
อะไรครับ
ใช่รู้แล้วรู้แล้ว
และพี่จะต้องบอกศิลปินทุกคนเลยนะครับที่มา Facebook Live กับเราแล้วก็มา interview ที่ เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin HitZ
อ่าฮะอ่าฮะ
พี่บอยฟังดีๆนะ
สำเนียงนี่นะ
ฟังดีๆเป็นข่าวดีที่คุณจะยินดี พี่บอยมีแฟนแล้วเป๊ก
เอ้ยยินดีด้วยครับ
Celebration
เปิดตัวหรือยังคนไหนล่ะ
ก็ แบบไม่อยากให้บอกให้รู้ว่าเป็นใคร
อ่ะ
อืม
คือเราจะมีพื้นที่เล็กๆของเราไว้สองคนแต่เราก็บอกทุกคนว่าแบบเออเราก็มีแฟนแล้วเราไม่ได้โสดแล้วเราจะทำตัวเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้ว
อ๋อ ไม่ได้นะ
ทุกคน เขาไม่รู้จริงเขาไม่ได้มุกด้วย
ถูก
อ่ะ
เขาไม่ได้ตามพี่บอย
เอา เป๊ก unfollow ไอ จี พี่ทำไม <laughs> พี่มีแฟนเป็นแอร์
อ๋อ จริงเหรอ
แอร์อะไรแอร์นครชัยแอร์
แมนแมนคลาส
นครชัยแอร์
ถูกต้อง
นครเออนครชัยแอร์
ฝากหิ้วของได้นะ
นี่ของจากไหนจากเหนือจากใต้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้คือเรื่องจริงเลยเหรอพี่
เอาแล้วจะพูดเล่นทำไมพี่แบบว่าจะแบบผิดศีลห้าทำไมล่ะเป๊กพี่ก็
เป๊กดูไม่เชื่อ
ใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้มานานพอสมควรแล้วก็
ไม่นาน
พูดจาอะไร
ก็ควรจะต้อง
มาก
ก็ต้อง
มีอนาคตแล้วนะเนาะคนเรามันก็ต้อง
ใช่ เดี๋ยวพี่จะส่งการ์ดไปให้นะ
แต่แต่งงานละ
ยังยังยังเป็นซองผ้าป่า แต่การแต่งงานนี่รอก่อนแป๊บหนึ่ง
อืมอืม
ได้ได้ได้
โอเค
ก็ถ้าเมื่อไหร่ก็บอกเลยนะครับ
แจ้งข่าวดีไปแล้วก็โอเคเพราะน้องรู้จักกันมานานไงก็ไปพร้อมเบลก็ได้ก็นัดกันแต่งตัวไป
อืม อืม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 
เออเออเออ
หมายถึงไปทอดกฐินนะ
เออไปด้วยกันแล้วกัน
ไปทอดกฐิน
ไปลำวงอะไรแถวนั้นอ่ะ
เพราะงานแต่งงานพี่คงไม่มีแน่ๆอ่ะโอเครบกวนเวลาเป๊กมานานแล้วตอนนี้น้องเต็มที่มากขอบคุณมากๆเลยเป๊กที่แบบมาร้องคาราโอเกะกับเรา
ยกช่อฟ้าอะไรแบบนี้ใช่ป่ะ ถูก
จอห์นเอเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกคุณผู้ฟังอีกรอบหนึ่ง
ใช่ยังไงก็ไปติดตามในไลน์ทีวีเนาะ
ถูกต้องนะครับอ่ะวันนี้ให้เป๊กลาแฟนคลับใน
ต้องค่ะ
Facebook Live นิดนึงครับ
ครับผมก็โอเคนะครับยังไง รบกวนนะครับอ่ารบกวนใคร
รบกวนทำไม
ที่ที่ดูอยู่แฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับเธอ
เออ เอออ๋อ
เออ
ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ติดตามผลงานนะครับตอนนี้ก็มีเพลงใหม่แล้วนะครับไม่ต้องรอแล้วไม่ต้องฟังเพลงเก่าแล้วตอนนี้ฟังเพลงใหม่ได้เลยนะครับก็เข้าเข้ามาขอกันได้ที่
อืม
Virgin HitZ ได้เลยนะครับแล้วก็จะ
อือหือ
มีเพลงใหม่เดี๋ยวก็จะมาหาอีกนะครับ
มาบ่อยๆนะ
ฮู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 
ถ้ายืนจะได้อารมณ์มากจริงเลยอ่ะ
ฮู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  เจอกันครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับพี่บอยครับ
ับ เย
ขอบคุณพี่ไหนมาก
้
เออเย่เย่
ด้วย thank you
พ่อสบายดี
สบายดีสบายดี
แม่สบายดี
สบายดีฝากความคิดถึง
เป๊กเป๊กไม่กอดพี่มั้งเลยเหรอกอดไม่ได้พี่มีแฟนแล้ว
ครับ อม นิดนึงนะนิดนึงนะ
โอเครัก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 
ฟ้องแฟนฟ้องแฟน
ขอบคุณคร
บ๊ายบั
บ
ขอบคุณค่ะ
าย